Hi guys สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lalit Living อีกครั้งนะคะสำหรับ EP นี้ก็พิเศษสุดๆเลย เพราะว่าลลิตจะชวนมาพูดคุยกันในเรื่องของสุขภาพจิตและ Mental Health กัน ได้แขกรับเชิญพิเศษสุดๆ เราได้มีโอกาสได้มาพูดคุยนะคะ แล้วก็ปรึกษาพี่สาวคนเก่งก็คือ คุณหมอพี่แจง อุปสราอนุพรแห่งเพจหมอแจง Healthy Mind ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โดยคำคำนี้ค่ะ pop up ขึ้นมาบ่อยมากในช่วงนี้นะคะ ก็คือคำว่า midlife crisis หรือว่าวิกฤตวัยกลางคนนะคะ ปัญหาส่วนตัวนะคะ แล้วก็คนรอบข้างรู้สึกว่าในช่วงวัยแล้วมีความเครียดมีปัญหารุมเร้ามาก มันเป็นช่วงที่วัยที่เหมือนกับว่ามีความรับผิดชอบมากขึ้น
อืม
หรือมีการตัดสินใจเปลี่ยนแปลง ฉันอยากจะย้ายงาน เพราะว่าฉันต้องการรายได้ที่มากขึ้นก็อีกอันหนึงก็คือเหมือนกับความสามารถหรือทักษะบางอย่างที่มันจะต้องเพิ่มขึ้นเราเป็นเด็กยุค 90 ความสามารถมันก้ำกึ่งอ่ะมันก็จะรู้สึกไม่มั่นใจในตัว่เองว่าแบบที่เราจะสู้เด็กรุ่นใหม่ได้ไหมหรือต้องไปพัฒนาอะไรอีกไหมมันเป็นความกังวลความเครียดอะไรในเรื่องของสายงานอาชีพ
อืมอืม อ่าใช
ความมั่นอกมั่นใจนี่รู้สึกเองเลยเหมือนกันว่าพอร่างกายเราอ่ะมันเป็นปัญหาที่ร่างกายมันก็ส่งผลไปถึงประสิทธิภาพในการทำงาน
ค่ะ อืม
พอเราทำงานได้ไม่เต็มที่ไม่เต็มแรงเหมือนเราสมัยสาวๆอะนะ
อืม
เราก็รู้สึกว่าการที่จะสำเร็จในอาชีพอะมันก็เหมือนจะ
อืม
โอกาสมาเสี่ยงมันไม่สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นปัจจัยที่เราลุยไม่ได้เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม มีสุขภาพที่เข้ามา ช่วยมาทำให้ อ๋อค่ะ
รวมไปถึงเพื่อนบางคนก็เริ่มลงทุนอะไรใหญ่ๆในชีวิตก็จะมีผลในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงรายได้แหละการต้องใช้เงินเก็บหรืออะไรอย่างเงี้ยมาในช่วงการเปลี่ยนแล้วก็มีแบบความสัมพันธ์รอบตัวบางคนก็เริ่มมีลูกเล็กมาตอนนี้พอดีที่แบบมีอะไรหลายๆอย่างต้องรับผิดชอบรวมไปถึงสมาชิกในครอบครัวคุณพ่อคุณแม่เริ่มเจ็บป่วยก็จะมีหน้าที่ที่หนักมากขึ้นอ่ะมีต้องรับผิดชอบบางทีก็ต้องมีเรื่องค่าใช้จ่ายคุณพ่อคุณแม่
อืม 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 เยอะมากเลยเนาะหลายอย่าง
ตัวเองลูกอะไรอย่างนี้หลายอย่างสุดๆเลยก็คือเรื่องของการสูญเสียซึ่งอันนี้ก็คือรู้สึกเลยว่าเนี่ยพูดแล้วขนลุกด้วยการสูญเสียของคนที่เรารักเนี่ยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่แบบหนักหน่วงมากแล้วมันเป๋ไปเลยได้
อืม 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 ฟังมาดูแล้วก็คือทุกอย่างดู <laughs> มาดูแบบว่าเยอะมากที่ต้องเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะที่ลลิตบอกมาทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเราก็จะเห็นเลยว่าการที่เราจะต้องสูญเสียคนที่เรารักหรือว่าที่ที่ปลอดภัยของเราก็จะมีผลกระทบกับจิตใจแล้วก็ผลกระทบกับการใช้ชีวิตก็ทำให้เราเกิดความกลัวในใจแล้วก็เกิดความกังวลแล้วก็การที่เราจะใช้ชีวิตต่อไปมันก็เริ่มมีคำถามขึ้นมาว่าสิ่งต่างๆเราต้องรับมือเราจะต้องจัดการวิธีแบบไหนที่จะทำให้เราผ่านไปได้ยังไงอาจจะสังเกตง่ายๆว่าในตอนช่วงระหว่างที่เราเจอปัญหาหรือว่าในช่วงวัยนี้เรามีความกลัวหรือมีความวิตกกังวลที่มากเกินกว่าปกติไปหรือเปล่าจนส่งผลกระทบกับในเรื่องของอารมณ์ที่อาจจะมีอารมณ์ที่แย่ลงรู้สึกเบื่อหน่ายมีความเศร้าอยู่ตลอดเวลาไหมหรือว่ามีความรู้สึกว่าไม่มีพลังในการที่จะเข้าไปจัดการแก้ไขหรือว่าเหนื่อยล้ามากเกินปกติบางครั้งก็อาจจะมีผลกับเรื่องการนอนนอนได้ไม่มีคุณภาพที่ดีเหมือนเดิมอาจจะแบบ
มันรุมเร้า มันรุมเร้า อืม อืม อืมอืม อืม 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 อื ม อืมจริงจริงการนอน
มีเรื่องนอนตื่นเร็วขึ้นหรือว่านอนหลับไม่สนิทอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็จะเป็นในเรื่องของการเบื่ออาหาร
อื ม ไม่น่าเบื่อเลย
มี หรือว่าอาจจะมีทานเยอะมากขึ้นอะไรพวกนี้นะคะ
อ๋อ อืมใช่มีจุกจิก
ค่ะ ช่วงวัยนี้เราก็จะเป็นช่วงวัยที่มีการเปลี่ยนแปลงของร่างกายทำให้มีฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงไป
อืม อื มใช่ใช่
ในผู้หญิงก็อาจจะมีเรื่องของอาการก่อนมีประจำเดือนที่มากขึ้นสังเกตได้ชัดเจนมากขึ้นที่เรียกว่าPMS หรือ Premenstrual Syndrome ที่มีอาการตั้งแต่อาการทางร่างกายเช่นอาจจะ
ใช่ค่ะ อืมเป็นเชื่อว่าเพื่อนเพื่อนรอบข้างเป็นหมด
เป็นนอนยากขึ้น แล้วก็ทำให้ฮอร์โมนที่เปลี่ยนแปลงก็ส่งผลกระทบกับสารสื่อประสาทในสมองใช่ไหมคะแล้วก็ร่วมกับปัญหาที่เข้ามาในชีวิตต่างๆทีนี้ก็ทำให้ถ้าเราขาดตัวช่วยหรือว่าเราไม่ได้สังเกตว่าอาการนั้นมันเป็นมากจนถึงขั้นที่กระทบกับสุขภาพจิตของเราหรือว่าการจัดการกับปัญหาของเรานั้นอาจจะต้องการที่ปรึกษาหรือว่าเราขาด supporting system ไปแล้วเรารู้สึกว่าความหมายในชีวิตที่เราเคยคิดว่ามันเป็นแบบนี้พอในช่วงวัยนี้ความสำเร็จของการเข้าใจความหมายในชีวิตของตัวเองมันก็เริ่มที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็หรือบางคนก็เริ่มที่จะชัดมากขึ้นก็ทำให้เราต้องมารับมือกับการมองชีวิตตัวเองการที่เราเคยเห็นเราในมุมนี้ค่ะแต่ตอนในช่วงวัยนี้เรากลับเห็นเราในอีกด้านหนึ่งมันก็มีสิ่งหลายๆอย่างที่เราต้องรู้สึกว่ามันทั้งจะกังวลหรือว่าทั้งจะอยากเปลี่ยนแปลงหรือว่าเมื่อเทียบกับ
อื ม อื ม โอ้โห อืม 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 ใช่ อือหือ
คนอื่นด้วยอาจจะมีความรู้สึกที่เรายังไม่มีค่าหรือว่าไม่เก่งพอไหมเราจะต้องจัดการอะไรตัวเองเพิ่มมากขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกอย่างก็เลยทำให้เรารู้สึกเหนื่อยง่ายเหนื่อยล้าขึ้นหรือว่าอยากจะ
อือหือ อืม เหนื่อยล้าทางใจอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็น mental fatigue หรือว่าความเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืมพี่แจงคะแล้วอย่างที่เราต้องเผชิญเนี่ยเราจะผ่านมันไปได้ยังไงคะบางทีมันก็จะเป็นโรคที่คุณหมอพี่แจงบอกว่ามันเป็นฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงร่างกายมันก็ทรุดไปอีกมันเหมือนเบิ้ลทรุดอะเพื่อนๆถ้าเกิดอันเนี้ยมีผลต่ออาชีพหน้าที่การงานเนี่ยมันก็เหมือนกับเราแบกเหมือนฐานเราไม่แข็งแรงขาสั่นแต่ต้องแบกอะไรไว้อยู่เนี้ย
ใช่
เออ
เราก็ต้องการกำลังใจใช่ไหม
เออ หนึ่งดอกแล้วบางหรือบางคนเนี่ยทุกอย่างอาจจะไม่ได้มีปัญหานะแต่เป็นสมาชิกในครอบครัวหรือคนใกล้ตัวที่แบบหนักหน่วงหนักป่วย
อืม อาจจะต้องกลายเป็นคนที่ต้องดูแลคนในครอบครัว
หรือใช่ ก็ต้องไปดูแลอย่างเพื่อนที่เรามีสามีที่อยู่ดีก็เป็นมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อ่า อืม
ลูกเขาก็ต้องแบบดูแล ร้านก็ต้องดูสามีก็ป่วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ
แต่ไม่ให้เครียดได้ยังไงไหว
ก็คือเหมือนร่างกายเขาหนึ่งคนอ่ะเขาต้องดูแลอีกสองชีวิตอะไรประมาณเนี้ยหนักเหมือนกัน
ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความเข้าใจกับตัวเองก่อนว่าจริงๆตอนนี้สภาพจิตเราเป็นยังไง
อืม
เรามีปัญหาด้านสุขภาพใจที่เราจะต้องได้รับการช่วยดูแลไหม ในการที่เกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้เราต้องการใครที่เป็นที่ปรึกษาหรือว่าเป็นที่คอยรับฟังเพื่อที่จะทำให้เราได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นบางครั้งการได้พูดคุยกับใครสักคนอาจจะไม่ต้องมาเป็นจิตแพทย์หรือว่านักจิตบำบัดอาจจะเป็นเพื่อนที่เราสนิทไว้ใจ
อืม
คนในครอบครัวที่พร้อมที่จะรับฟังปัญหาการที่เราได้พูดความรู้สึกหรือความคิดของเราก็จะทำให้เราได้เข้าใจตัวเราเองมากืขึ้นการเข้าใจตัวเราก็จะทำให้เรากลับเข้ามาเข้าใจว่าเรามีชีวิตเราต้องการอะไรในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงนี้ดูว่าในสิ่งต่างๆเหล่านี้เราได้ทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขหรือเปล่าถ้ามันไม่เกิด
อืม อืม อ ม อืม อืมอืมอืม
ความสมดุลมันไม่ balance มันก็จะทำให้เราเกิดการป่วยทางใจแล้วก็เกิดอาการ
อ๋อ อ๋อ
burnout มี panic มี
อืมอืมอืม
depression มี anxiety หรือว่ามีโรคที่ทำให้เราไม่สามารถที่จะฟังก์ชันเดิมของเราได้แล้วก็นอกจากปัจจัยของทางด้านสุขภาพจิตแล้วสุขภาพร่างกายที่เรามีปัญหาอยู่การจัดการตรงนั้นมันสามารถที่จะดูแลได้ขนาดไหนอาจจะเกิดความเครียดที่เยอะมาก
อื ม อืมอืมอืม อืม ใช่ใช่
ถ้าเราดูแล้วมันมีปัญหาเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของความกังวลที่มากจนเราไม่สามารถที่จะโฟกัสอะไรได้เลยหรือว่าเราไม่สามารถจัดการกับปัญหาได้จากแล้วเรารู้สึกเหนื่อยล้าท้อหมดพลังงานไม่มีแรงไม่มีสมาธิมีอาการทางด้านร่างกายปวดเป็นโรคเรื้อรังเช่นปวดศีรษะไมเกรนกำเริบบ่อยครั้ง
อืม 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 นี่ปวดเหมือนกัน
มีอาการของโรคทางเดินอาหารบ่อยครั้งเป็นโรคกระเพาะที่รักษาไม่หาย
อ๋อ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  กรดไหลย้อนนะคะ
ค่ะแล้วก็มีเรื่องของอาการทางลำไส้เช่นเป็นโรค IBS อะไรพวกนี้ก็เกี่ยวกับความเครียดด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะอาจจะมีท้องผูกสลับถ่ายท้องเหลวหรือว่ามีเรื่องของออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกนี้นะคะเราก็อาจจะต้องดูแลเป็นอย่างๆไป
อืม อืม เป็นอย่างๆไป
ค่ะ
อย่างบางคนเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เจอปัญหาเยอะเราเป็นฝ่าย supporter เนี่ย
อืม
จะ support เพื่อนที่
ต้องดูแลยังไงเนาะ
เพื่อนที่เขาเจอหนักๆยังไงดี
จริงๆแล้วการที่มีใครคนหนึ่งที่เวลามีปัญหาแล้วคิดถึงเรา
อืม อ่าฮะ
มันก็ต้องเห็นความหมายของตัวเราเองว่าเขาเห็นว่าเราเป็นที่ปรึกษาให้เขาได้หรือว่าแค่รับฟังอะค่ะ
อืม อื ม อืม
เราก็คือมันก็คือเหมือนกับเราก็มีความสุขแล้วใช่ไหมคะเพราะแปลว่าเขาก็ไว้วางใจเรา
อื ม ค่ะ
เราก็เป็นเพื่อนที่ยังอยู่กับเขาถึงแม้เวลาที่มีปัญหา
อ๋อ
เขาก็เชื่อว่ายังมีรับฟังแล้วก็เข้าใจ
support เขาโดยการเป็นผู้ฟังที่ดี
อื
บีไม้บีมือจับไม้จับมือกันไปให้รู้ว่าแบบแกเดี๋ยวฉันยังอยู่ตรงนี้แหละแกอยากจะเล่าอะไรฉัน
ม แล้วเราก็ มีหัวใจคนนี้คอยรับฟังอยู่
เรา อยากเล่าอะไรแกก็เล่ามานะเดี๋ยวฉันฟังพี่แจงคะจริงๆแล้วฟังดูเนี่ยวิกฤต
อืม
Midlife Crisis เนี่ยมันคล้ายๆกับเราอยู่ในสนามรบเลยอะเหมือนเราเป็นแบบตัวหนึ่งแล้วก็มีอาวุธอะไรไม่รู้มาจ่อๆแล้วจริงแล้วเราป้องกันได้ไหมคล้ายๆกับบางคนอะพอเราจะเป็นเจเพศใช่ไหมผู้ใหญ่จะบอกเนี่ยจะเป็นเจเพศแล้วนะไปทำบุญ
อืม ต้องตั้งสติก่อนใช่ไหมคะว่าเฮ้ยปัญหามันเกิดเข้ามาละ
อื
อ่าแล้วเราจะรู้ว่าปัญหานี้มันเป็นจากอะไร
ม อื
เราจะจัดการแบบไหนได้บ้างเรามีตัวช่วยยังไงบ้างแล้วการจัดการปัญหามันทำได้ในระดับไหน
ม อืม
เราก็ต้องยอมรับในตรงนั้นก็จะต้องคอยมีทั้งที่ปรึกษาแล้วก็ให้กำลังใจตัวเองด้วยใช่ไหมคะแล้วก็ชื่นชม
โอ้ อืม อืมใช่กำลังใจตัวเอง
ในสิ่งที่เราได้ผ่านมาเราได้จัดการทุกอย่างที่ผ่านมาได้ถึงแม้อาจจะดีไม่เต็มที่แต่เราก็ได้ผ่านมาได้แล้วแล้วก็การชื่นชมในข้อดีของตัวเราเองในแต่ละวันกลับมาทบทวนในแต่ละวันว่าวันนี้เราได้จัดการตรงนี้ที่ดียังไงเรามันก็ทำให้เกิดกำลังใจในตัวเราเองโดยที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเอง
อืม อืม อ๋อ อืม โอเคเราต้องเรียนรู้ที่จะให้กำลังใจตัวเองนั่นเอง
อืม
จริงๆไม่เคยเรียนรู้เรื่องนี้มาเหมือนกัน
อืม เห็นข้อดีของตัวเราเองอย่างเงี้ยนะ
เออแบบว่าเฮ้ยเธอก็เก่งนะมุมเนี้ยโอเคดีแล้วแบบแกดีแล้วประมาณเนี้ยเมื่อก่อนจะเป็นแบบทำไมจะเป็นแนวแบบว่าทำไมทำได้แค่เนี้ย
แบบว่า pressure คาดหวังในตัวเอง
เป็นแนวแบบ push up แบบว่าคาดหวังแนวแบบกดดันตัวเองเพื่อที่จะแบบว่าเฮ้ยแกต้องทำอันนี้หนึ่งไปจุด
อื ม อืม อืม
A ให้ได้มาเรื่อยๆเราไม่เคยแบบว่าเฮ้ยวันนี้ได้ทำนี้ก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยเลย
อืมค่ะเราก็อาจจะไม่ได้เป็นคนที่ต้องดีที่สุดแต่เราก็มีข้อดีบางอย่างที่เราก็เป็นเราในวันนี้เนาะอืมค่ะ
อืม อ๋อ ใช่ เราไม่อยากให้ทุกคนหรือเพื่อนๆในวันเนี้ย
ค่ะ อ๋อ รู้สึกแบบว่ามันแบบ struggle
รู้สึกว่าโหถ้าใครเจอก็คืออยู่แย่ชีวิตอยู่แย่อะไรอย่างเงี้ยไม่อยากให้มี
อื ม ก็เหมือนกับเวลาที่เราอยู่ท่ามกลางมรสุมใช่ไหมคะเออแล้วเราก็ได้แบบประคองตัวเองให้ผ่านมรสุมตรงนั้นมาได้มันก็ทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นเติบโตขึ้นได้เข้าใจตัวเองเรียนแล้วก็รู้ในความเป็นไปของชีวิตและความเป็นโลกที่เราจะต้องอยู่ต่อไป
อืม อื ม ค่ะ อ๋อ อ๋อ อืม
ในรูปแบบไหนตามที่เราแบบจะมีความสุข ในตัวเองได้มากที่สุดแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสที่จะส่งต่อให้กับคนอื่นได้ด้วยเพราะว่าสุดท้ายเราก็บางครั้งคือความสำเร็จในชีวิตก็เมื่อถึงในจุดที่เราได้นอกจากตัวเราเองแล้วมันก็จะมีในเรื่องของความสุขจากการมอบให้ด้วยใช่ไหมคะอืม
อืม อื มคือเราได้เจอประสบการณ์แบบนี้นะเราก็เอาเรื่องนี้ไปแบ่งปันเป็นความรู้ให้คนอื่นได้ เป็นเรื่องราวดีๆได้ต้องมีตัวช่วยแหละบางครั้งค่ะถ้าเราพยายามก็แล้วระบายก็แล้วไปออกกำลังกายให้เป็นสมองอะไรพวกเนี้ย
อืม ค่ะ ซีโรโทนินโดปามีนนอร์อีพิเนฟริน
หลังช่วยก็แล้ว
เอนโดรฟิน
เราก็
มันยังไม่ไหวอีกเพราะว่าด้วยวัยที่มันมีเรื่องของฮอร์โมนด้วยก็อย่างโรคของทางด้านสุขภาพจิตโรคซึมเศร้าแพนิคก็เกิดจากสมดุลของสารเคมีในสมองที่เปลี่ยนแปลงบางครั้งเราก็อาจจะต้องให้คุณหมอประเมินดูว่าอาจจะต้องมาใช้ยาช่วยด้วยหรือไม่นะคะ
ให้ ไม่ไหว อื ม อืม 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 สำหรับ EP นะคะก็ต้องขอบคุณคุณหมอพี่แจงมากๆเลยนะคะที่มาแบบเหมือนให้คำปรึกษานะคะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะคะอยากที่จะปรึกษาเรื่องอะไรแล้วไม่กล้าไปหาคุณหมอเนาะก็ฝากไว้ที่ช่องลลิตได้นะคะลลิตจะเอามาถามคุณหมอพี่แจงให้ว่าอยากตรงนี้เรากังวลเรื่องอะไรมาแบ่งปันกันนะคะถือว่าช่วยเหลือกันถ้าใครชอบแบบนี้นะคะอยากให้ลลิตทำอีกก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็
ยินดีมากเลย อืม
Subscribe Lalit Living ให้ด้วยนะคะแล้วก็ฝากเพจหมอแจง Healthy Mind นะคะไว้ด้วยเดี๋ยวก็จะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะสำหรับ EP นี้ Lalit Living ก็ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ
มอบดอกไม้ให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ